กราบสวัสดีวัยรุ่นสุดโจกันทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโมวันนี้เราอยู่กับหนังโคตรเคที่มีโจทย์กับพวกมนุษย์พอไปจับญาติของมันไปทำเป็นกระเป๋าหนังตัวของมันจะล้างแค้นได้หรือไม่เชิญไปรับฟังสปอยกันได้กับภาพยนตร์เรื่องคารอกเคียมครั่งแค้น จะบอกว่าสปอยหนังช่องนี้เป็นสปอยหนังที่เน้นความบันเทิงอาจจะมีมุกฮาและความกล่าวชนิดที่ว่ากุมขมับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นขอแนะนำให้ถอดสมองก่อนดูนะครับเรื่องราวนะครับได้เริ่มขึ้นณที่คฤหาสน์เก่าแก่แห่งหนึ่งที่มีอายุอานามมากกว่า100 ปีแล้วกล่าวกันว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นโรงงานถลกหนังไอ้เข้มาก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์สุดหรูและปล่อยให้เช่าสำหรับจัดงานกิจกรรมเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบความมืดครึ้มปนสยองมีมนต์ขลังในแบบยุคกลางสองคู่รักที่ได้มาพักผ่อนกางเต็นท์กันอยู่รอบๆก็มีความสุขมากที่พวกเขาได้มาเที่ยวที่นี่แต่ผมก็อยากจะบอกชื่อของพวกเขาทั้งสองคนนะครับทว่าอย่าเลยเพราะมันอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะอันตรธานกลายเป็นเรื่องเล่าพอทันทีที่พวกเขาเข้านอนในเต็นท์ไอ้ผู้ชายเนี่ยก็รู้สึกปวดกระปิดขึ้นมาเลยจะออกไปหาสถานที่เงียบๆเพื่อยิงกระต่ายให้สบายอุรานาทีกระท่อมร้างที่ไม่รู้ว่าร้างมากี่ปีแล้วแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันสยองมากไอ้หนุ่มคนนี้นึกว่ามันจะมีผีอยู่ข้างในเพราะมีเสียงซิกซิกซิกกระซ่าอ้าดังมาจากข้างในด้วยเขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฟุบเฮ้ยตะกี้กูได้ยินอะไรวะเขาพลานคิดไปแบบนั้นแต่สิ่งที่มาเนี่ยมันกลับเป็นจะงอยปากของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่โผล่มายิ้มให้เขาฮ่ายิ้มให้ก็แปลกแหละโผล่มางาบครับเสียงร้องอุ๊ยของเขาเนี่ยไปกระตุ้นให้แฟนสาวที่หลับอยู่ในเต็นท์ตื่นขึ้นมาเธอก็ต้องใจหายไปถึงตะตุ่มวาบผัวกูหายไปไหนวะเนี่ยเธอจึงรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาตามหาเขาในความมืดอีกหลายโดยที่ด้านหลังเนี่ยก็มีโคตรไอเคตัวเดิมนะครับคอยย่องตะบุ๋มตะบุ๋มตามเธอไปห่างๆและหลังจากนั้นสิ่งที่พวกเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดจริงๆ6 เดือนต่อมาจอห์นสันมัวเมาวิศวกรออกแบบชักโครกแห่งบริษัทดังก็ได้เข้ามาติดต่อขอเช่าคฤหาสน์เก่าหลังนี้เพื่อมอบเป็นของขวัญในการจัดงานวันแต่งงานให้กับลูกสาวเพราะเธอเนี่ยเรียนจบวิชาประวัติศาสตร์ย่อมชอบอะไรที่มันดูคันที่อยู่แล้วแต่ผู้จัดการเช่าเนี่ยพอเห็นหน้าของจอห์นสันเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเป็นคนดังนี่คุณเป็นพระเอกอควาแมนนี่หว่าปาดหัวเขาได้เซ็นหน่อยได้ไหมคะไอ้เจ้าจอห์นสันก็จัดให้นะครับพาเธอไปแจกลายเซ็นในห้องน้ำปั๊บปั๊บปั๊บเลยทีเดียวไม่กี่อาทิตย์ต่อมาลูกสาวของจอห์นสันที่มีชื่อว่าลิซ่าเธอก็พาพวกเพื่อนๆเนี่ยมาเตรียมตัวเพื่อรอรับวันแต่งงานที่ใกล้จะมาถึงในอีกวันซึ่งพวกสาวๆเนี่ยชอบที่นี่เป็นอย่างมากตายแล้วไม่รู้ไปหามาได้ยังไงมันมีเสน่ห์และเต็มไปด้วยมนต์ขลังลิซ่าก็หัวเราะฮ่าเป็นฝีมือของพ่อฉันเองแหละจอห์นสันมัวเมาคนดังออกแบบห้องน้ำทำไมจะไม่รู้ว่ามีที่แบบนี้อยู่ก่อนจะพากันพูดคุยในเรื่องการใช้ชีวิตหลังจากที่จบมหาลัยแล้วว่าพวกหล่อนๆเนี่ยทำอะไรกันอยู่เหรอเวเนซ่าที่ได้ออกไปทำอาชีพเป็นนักข่าวเธอก็ได้เล่าเรื่องราวของคฤหาสน์แห่งนี้ว่าเธอรู้ไหมในยุคก่อนมันเป็นโรงงานฆ่าสัตว์นะกล่าวกันว่าพวกเขาเลี้ยงไอ้เค100 กว่าตัวเพื่อมาชำแหละเอาหนังของมันมาทำเป็นรองเท้าหรือกระเป๋าแต่ว่านั่นมันยังไม่พีคเพราะเมื่อมีไอ้เข้ตัวหนึ่งหลุดออกจากการจองจำมาได้มันก็ไล่ฆ่าทุกคนที่นี่จนเฮี้ยนเตียนไม่เหลือใครรอดสักคนหลังจากนั้นคฤหาสน์ก็ปิดตัวลง และปล่อยให้เช่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกสาวๆได้ยินอย่างนั้นต่างก็ร้องหวายด้วยความสยองตกลงว่าจะกลัวไอ้เข้หรือกลัวผีดีวะเนี่ยคนตายกันตั้งเยอะแน่ในขณะที่กำลังพูดหยอกเย้ากันนั่นเองผู้เป็นเจ้าบ่าวที่มีชื่อว่าชาลีกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างเบนก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยความตกใจว่าทำอะไรกันอยู่หรอพูดเรื่องผีเรื่องสางใจกล้าไม่เบานะเราอ่ะพอพร้อมกันนั้นชาลีก็ชวนคนอื่นๆไปโกงเหล้าจัดปาร์ตี้ด้วยกันถือว่าเป็นงานสละโสดที่เขากับลิซ่านั้นได้เตรียมมาไว้ก่อนแล้วแต่ในขณะที่งานกำลังครื้นเครงกันอยู่นั่นเองเพื่อนสนิทของลิซ่าที่มีชื่อว่าจอร์เจียแฟนสาวของไอ้เจ้าเบนเนี่ยก็แอบส่งซิกสายตาหวานๆแหววๆให้กับไอ้เจ้าชาลีแบบไม่พักซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวที่ลิซ่าได้ออกไปต้อนรับคุณพ่อจอห์นสันที่มาสายพอติดงานทำห้องน้ำอยู่สองพ่อลูกเลยใช้เวลานี้พูดคุยในเรื่องที่ลูกสาวจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปแล้วส่วนไอ้เจ้าชาลีได้ใช้จังหวะนี้เนี่ยแอบไปถามกับจอร์เจียว่าคุณมีอะไรอยากจะบอกผมหรือเปล่าเห็นมองหน้ามาทั้งคืนเลยอีนางจอร์เจียก็เลยตอบออกไปว่าฉันแค่อยากจะรู้ว่าคุณแซบไหมพอพูดจบนางจอร์เจียเนี่ยก็รีบตรงเข้ามาจับเป๋าตุงไม่ได้คำหาเป๋าตังแน่นอนชาลีรีบปฏิเสธออกไปไม่ละทำแบบนี้ไม่ดีนะแต่นางจอร์เจียไม่เชื่อพอเป๋าตุงของคุณมันดูโดดซะขนาดนั้นเราไปหาที่เงียบๆกันดีกว่าพอเป็นอย่างนั้นไอ้เจ้าชาลีก็เริ่มทำตามเสียงร้องของเป๋าตุงจนตามแม่สาวจอร์เจียไปจนถึงกระท่อมร้างและจัดการโคกกันอยู่ที่นั่นโดยไม่สนใจว่าจะมีตัวอะไรอยู่ภายในนี้เลยยุกกระดุยไม่เกรงใจไอ้เข้โดยที่สายตาของมันก็ได้จ้องพวกเขาอยู่นานมากแล้วจึงจัดการส่งสัญญาณซิกซิกซิกกระซ่าจนจอร์เจียเนี่ยรีบส่องไฟฉายไปกระทบหน้าก็พบว่ามันเป็นโคตรไอ้เข้ตัวเคืองอาปากจ้องจะงาบขาเธออยู่มาลอมมาล่อชาลีเนี่ยไม่รอช้าเลยครับรีบเผ่นกระโจนออกไปนอกหน้าต่างจนแทบจะลืมไปว่าเขาได้ทิ้งจอร์จี้ไว้อยู่ข้างในนั้นเมื่อนึกขึ้นมาได้พอหายตกใจแล้วก็รีบวิ่งวกกลับไปเพื่อช่วยเหลือเธอแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันแล้วรอยเลือดกระเด็นเปื้อนตัวเขาจนแดงแจ๋ไปหมดถ้าเกิดมีใครเห็นเข้ารับรองว่าซวยแน่ๆเขารีบถอดเสื้อผ้าทั้งหมดไปซ่อนไว้ในลิ้นชักก่อนจะไปล้างเนื้อล้างตัวเพื่อเผ่นขึ้นไปบนที่นอนแต่ในระหว่างทางก็ดันไปพบกับจอห์นสันอควาแมนเกรดบีของเรื่องนี้ไอ้หนูถ้าเกิดแกทำให้ลูกสาวฉันร้องไห้แล้วก็ฉันจะจับแกไปถ่วงทะเลซะคำขู่ของพี่มัวเมาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นชาลีให้สัญญาว่าจะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอนครับก่อนที่จะขอตัวรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องนอนก็เจอกับเบนที่นอนรออยู่ในห้องนั้นเขาถามกับชาลีว่าเอ้ยนายเห็นแฟนฉันหรือเปล่าจอร์จี้เจ้าตัวก็ส่ายหัวบอกว่าไม่เห็นตั้งแต่ช่วงจบปาร์ตี้แล้วถ้าไม่ว่าอะไรฉันจะรีบนอนเพราะพรุ่งนี้มีงานใหญ่รอฉันอยู่ไอ้เจ้าเบนก็ไม่กวนเขาพยายามนั่งพิมพ์โทรศัพท์เพื่อตามหาจอร์เจียด้วยความเป็นห่วงในเช้าวันรุ่งขึ้นทุกๆคนก็ตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวจัดงานแต่งให้กับลิซ่าที่กำลังจะเริ่มตอน 11 โมงเช้าที่พวกสาวๆแล้วก็เบนเนี่ยต่างก็สงสัยว่าจอร์เจียหายไปไหนเวเนซ่าก็บอกว่าเมื่อคืนฉันเห็นมันคุยกับชาลีนะที่บันไดนี่ไอ้เจ้าเบนได้ยินอย่างนั้นจึงรีบขึ้นไปถามหาเพื่อนที่ตอนนี้ตื่นขึ้นมานั่งงงอยู่ว่าเมื่อคืนฉันถามนายว่าเห็นจอร์เจียไหมนายบอกไม่เห็นแต่พวกสาวๆต่างก็พูดเหมือนกันว่าเห็นนายคุยกับเธออยู่ที่บันไดมันยังไงกันวะเจ้าชาลีเนี่ยก็บอกความจริงว่าใช่เราคุยกันและเธอก็ไปห้องน้ำตอนนั้นเองเธอก็ถูกโจมตีจากจระเข้ยักษ์ไอ้เพนได้ยินอย่างนั้นก็ขำกากเลยนะครับมึงพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ยไอ้เข้ในคฤหาสน์เนี่ยนะชาลีก็พยายามย้ำนักย้ำหนากูพูดจริงจอร์เจีย โดนไอ้เข้แดกไปแล้วแต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงเบนก็ไม่เชื่อนะครับเขาจึงปล่อยให้ชาลีเนี่ยมีสมาธิอยู่กับตัวเองเพราะเขาเข้าใจว่าวันเนี้ยเป็นวันที่เขาจะต้องสละโสดและกลายเป็นทาสเมียตลอดชีวิตอาจจะมีอาการช็อกอยู่ก็มีบ้างและเกือบ 10 โมงต่อมาเอมี่เพื่อนของลิซ่าก็เริ่มร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้คนแต่งหน้ามือฉมังจากร้าน Beauty and the Beast อย่างนางจอร์เจียเนี่ยมันหายหัวไปไหนไม่รู้เรื่องใหญ่เลยนะเว้ยเพราะจะไม่มีคนแต่งหน้าให้ลิซ่าเพราะตอนนี้งานใกล้จะเริ่มแล้วนรกกินหัวแน่มึงถ้าหน้าเป็นผีออกไปรับแขกงานล่มเลยนะจอห์นสันเป็นห่วงลูกสาวเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่างานที่จัดมาจะออกมาไม่ดีคุณพ่อก็เลยอาสาออกไปตามหาณที่สวนด้านหลังของคฤหาสน์ที่เป็นสวนที่ทางเจ้าของสั่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้แต่จอห์นสันก็ไม่ฟังเพราะงานของลูกต้องมาก่อนไหนดูสิ อยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ยเชี่ยเอ้ยคนห่าอะไรมันจะมุดอยู่ในนี้นี่หนังมึงซีเรียสปะเนี่ยจนพี่แกเนี่ยตามรอยไปจนถึงกระท่อมร้างที่มีสัญลักษณ์ห้ามเข้าอยู่ตัวแกเนี่ยก็ไม่ฟังพยายามที่จะเข้าไปค้นดูข้างในจอห์นสันมัวเมาก็ต้องทึ่งเพราะเขาได้เห็นร่องรอยของโครงกระดูกกองเกลื่อนกระจัดกระจายอยู่เป็นจำนวนมากแถมมันยังมีร่องรอยเลือดสดๆร้อนๆที่เพิ่งจะแห้งไปหมาดๆพร้อมกับนาฬิกานั่นจะเป็นของเพื่อนลูกสาวอย่างจอร์เจียเป็นแน่และในขณะที่เขากำลังเผลออยู่นั่นเองจู่ๆตัวของจอห์นสันก็ถูกจู่โจมจากไอ้เข้ยักษ์ที่พุ่งเข้ามาแล้วก็งับตัดกลับมาหาทางฝั่งของเจ้าชาลีที่ตอนนี้กำลังร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่รู้ว่าจะบอกทุกคนเรื่องไอ้เข้งาบจอร์เจียไปยังไงดีหลวงพ่อที่จัดรายการหลวงพ่อที่มาให้พรเนี่ยก็รีบมาบอกว่าลูกเอ้ยนี่มันใกล้จะถึงเวลาแล้วนะพ่อจะต้องไปสวดศพต่อตกลงจะแต่งไม่แต่งเนี่ยเสียเวลาทำมาหากินชาลีก็บอกครับผมเดี๋ยวจะรีบไปบอกเมียเดี๋ยวนี้แหละเมื่อไม่มีทางเลือกพวกเขาจึงจำเป็นที่ต้องจัดงานแต่งงานซะอย่างนั้นซึ่งแขกทุกๆคนก็ได้ต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นแต่ว่าพ่อของลิซ่าอย่างจอห์นสันนั้นดันไม่มาเขาหายไปไหนเนี่ยแต่ช่างเหอะงานเริ่มแล้วเราจะปล่อยให้งานนี้ล่มไม่ได้ในจังหวะที่ชาลีและลิซ่ากำลังรับพรจากหลวงพ่อว่าทั้งสองคนจะครองรักกันชั่วนิรันดร์ไอ้เจ้าตากล้องที่กำลังบันทึกภาพเพื่อเป็นสักขีพยานอยู่นั้นก็ถูกโคตรไอ้เคงาบขาลากลงไปกองกับพื้นจนทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในงานพากันวิ่งหนีเตลิดเปิดโปงไปหมดถ้าโคตรไอ้เคเนี่ยไม่เพียงแต่ขย่ำตากล้องเพียงคนเดียวมันงาบเขาเสร็จก็ไม่กินด้วยมันจ้องแต่จะทำร้ายผู้คนเหมือนกับว่าคับแค้นมาตั้งแต่ชาติปางไหนหนึ่งในผู้โชคร้ายก็คือไอ้เจ้าชาลีเจ้าบ่าวของเรานั่นเองที่พยายามช่วยเหลือลิซ่าจึงถูกมันงาบขาไปอย่างบาดเจ็บสาหัสจึงต้องรีบพากันวิ่งเข้ามาแอบอยู่ในคฤหาสน์ที่ในตอนนี้แม่สาวลิซ่าก็อยู่ในอาการช็อกเพราะว่างานแต่งของเธอเนี่ยมันดันมีแต่เรื่องร้ายๆอย่างแรกเพื่อนก็หายตัวไปจากนั้นก็เป็นคุณพ่อของฉันแต่คราวนี้ยังมีคนไอ้เข้ยักษ์มาอาละวาดพังงานแต่งฉันอีกปัดโธ โดยไม่รู้เลยว่าในตอนนี้เวเนซ่าเพื่อนของเธอที่กำลังหลบหนีมากับคนอื่นๆผมหมายถึงคนอื่นๆที่เพิ่งจะตายไปจากการถูกไอ้เข้กัดก็เหลือรอดมาเพียงแค่เวเนซ่าที่สุดท้ายเธอเนี่ยก็ไปเจอกับจอห์นสันที่ตอนนี้เขายังไม่ตายนะครับเขาแค่โดนงับขาจนบาดเจ็บแค่นั้นจอห์นสันพยายามที่จะหาทางที่จะเข้าไปแอบอยู่ในคฤหาสน์แต่จะทำยังไงดีล่ะเพราะตอนนี้โคตรไอ้เข้ มันเดินไปเดินมาเฝ้าปากทางเข้าอยู่ถ้าเกิดเราไม่รีบหนีเข้าไปข้างในแล้วก็ไม่นานเราจะต้องโดนตัวของมันไล่งาบแน่นอนในตอนนั้นเองทุกคนก็สังเกตเห็นว่าเอมี่หนึ่งในเพื่อนของลิซ่าที่กำลังหนีไปแอบอยู่ในรถเธอเนี่ยก็ไม่กล้าสตาร์ทเครื่องที่จะขับออกไปขอความช่วยเหลือเพราะกลัวว่าโคตรไอเข้เนี่ยมันจะงับยางรถแตกซะก่อนจึงกระโจนหนีมาหาจอห์นสันมัวเมาเพราะคิดว่ามันคงจะดีกว่าถ้ามีคนอื่นอยู่เป็นเพื่อนและในช่วงเวลาที่พวกเขาทั้ง3คนกำลังปรึกษากันว่าจะล่อไอ้เข้ออกมายังไงดีจะได้พากันหนีเข้าไปในคฤหาสน์ได้จู่ๆไอ้เจ้าหลวงพ่อเนี่ยมันก็วิ่งออกจากประตูด้านหลังพยายามที่จะหนีออกจากที่นี่เพราะว่าตัวของแกเนี่ยดันมีนัดไปสวดศพต่อแต่สุดท้ายก็ดันถูกโคตรไอเข้มาดักรอและงาบเขาตามสูตรทั้งเวเนซ่าจอห์นสันและเอมี่จึงชิงจังหวะนี้หลบหนีเข้าไปในคฤหาสน์ได้สำเร็จซึ่งเมื่อเจอหน้ากันทุกคนต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะลิซ่าที่รู้ว่าคุณพ่อเนี่ยยังไม่ตายแต่ก็ยังไม่ไหวมีเรื่องราวให้ heartbroken เพราะเธอได้ไปเจอชุดเปื้อนเลือดของสามีแอบซ่อนอยู่ในลิ้นชักเธอก็รีบถามกับไอ้เจ้าชาลีว่าตกลงนี่มันอะไรกันแน่เลือดเนี่ยมันของจอร์เจียใช่ไหมคุณแอบไปทำอะไรกันไอ้เจ้าชาลีก็พยายามปฏิเสธครับเขาบอกว่าไม่ใช่มันเป็นไวน์หกแต่คุณพ่ออควาแมนเกรดบีอย่างจอห์นสันมัวเมาก็ไม่เชื่อคำลวงเขารีบเอาค้อนบดกระดูกมาขู่ไอ้เจ้าชาลีว่ามึงพูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะบดกระโหลกแกด้วยค้อนดิสุดท้ายเจ้าชาลีก็ยอมบอกความจริงจนทำให้ลิซ่าเนี่ยร้องไห้โฮด้วยความเสียใจแต่ก็ไม่มากเท่ากับความแค้นเธอบอกเลิกเขาในทันทีพร้อมกับกล่าวว่าต่อไปนี้ฉันไม่รู้จักนายอีกต่อไปส่วนไอ้เจ้าเบนที่รู้ความจริงข้อนี้เนี่ยก็รู้สึกแค้นเป็นอย่างมากเลยนะครับเขารีบกระโดดหน้าต่างออกไปข้างนอกเพื่อรีบไปหยิบปืนที่อยู่ในรถเพราะตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยคิดจะเอามาปิดบัญชีไอ้เพื่อนทรยศแต่พอเข้ามาทางประตูก็พบว่าโคตรไอเคมันได้พังประตูเข้ามาแววโดยในขณะนั้นโคตรไอเคเองก็จ้องจะงาบไอ้เจ้าชาลีอยู่มาลอมมาล่อไอ้เจ้าเบนเนี่ยก็ยิงเพื่อนไม่ลงหันกลับมาช่วยเพื่อนด้วยการยิงไอ้เคแทนซะงั้นซึ่งในท้ายที่สุดแล้วผิวหนังของมันเนี่ยดัน bulletproof กันกระสุนซะได้กลับกลายเป็นว่าไอ้เจ้าเบนโดนไอ้เคหันมางาบตัวเองตายไปเฉยเลยในจังหวะนั้นเองลิซ่าที่เข้าห้องครัวไปกับเวเนซ่าก็ได้วางแผนที่จะฆ่ามันโดยการล่อไปที่สระน้ำอย่างเศษเนื้อที่โยนลงไปเพื่อดึงความสนใจของโคตรไอเคซึ่งมันก็ได้ผลโคตรเคอยากตามพวกเธอไปจนถึงสระก่อนที่ลิซ่าจะกระโดดลงน้ำและด่ามันว่าไอ้เคควายแน่จริงมึงตามกูมาทางด้านไอ้เคเองก็คิดว่าหวานกูละสิมันจึงรีบกระโจนลงน้ำไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นบุตรของอควาแมนเธอจึงว่ายน้ำอย่างเร็วจีจนสามารถขึ้นมาบนสระได้ซะก่อนวินาทีนั้นเองเวเนซ่าก็ได้โยนสายไฟฟ้าแรงสูงลงไปในบ่อจนเกิดแรงช็อตมหาศาลหลายล้านเมกะโวลต์ช็อตตัวของมันจนระเบิดดังตะบุ้งพ่ออควาแมนของเราก็เปิดประตูมาและชมลูกสาวและเพื่อนๆว่าทำได้ดีมากถ้าลูกไม่ว่าอะไรพ่อขอคั่วเวเนซ่าเพื่อนลูกต่อกันเลยแล้วกันนะ จบ เอ้ยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่กระดิ่งดิ้งดองกันด้วยนะครับแล้วเจอกันเรื่องหน้าจ้าบ๊ายบาย
รักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเราไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายแต่มีผู้ชายมากมายมาลงไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก